นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ผลักดันนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อบรรเทาภาระความเดือดร้อนของนายจ้างและลูกจ้าง ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจของโลก โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการจ้างงานอย่างยั่งยืน โครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงาน เป็นการกระตุ้นให้เกิดการจ้างงานในภาคธุรกิจ โดยเฉพาะในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัว
กระทรวงแรงงานเราก็จะหยิบเงิน สองหมื่น ล้านมาเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการ เพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศไทยสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ เมื่อรัฐบาลคืนหนี้ไป หนึ่งหมื่น ล้าน ก็รวมเป็น สามหมื่น ล้าน เราก็จะแยกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือ สองหมื่น ล้านของเงินของประกันสังคมเดิม เราก็จะให้กับผู้ประกอบการเรื่องของเสริมสภาพคล่อง และอีก หนึ่งหมื่น ล้านเราก็ดูแลในเรื่องของผู้ส่งออกจะเป็นการปล่อยผ่านธนาคาร หก ธนาคาร
โดยนายพิพัฒน์ได้ร่วมมือกับสถาบันการเงินภาครัฐชั้นนำทั้ง หก แห่งอาทิ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน ธนาคารกรุงเทพจำกัด มหาชน ธนาคาร ยู โอ บี จำกัด มหาชน และธนาคารไทยเครดิตจำกัด มหาชน
สถานประกอบการใดมีแรงงานน้อยกว่า สองร้อย คน สามารถให้ยืมได้ สิบห้า ล้านบาท บริษัทใดที่มีเกินกว่า สองร้อยหนึ่ง คนถึง ห้าร้อย คนปล่อยได้ สามสิบ ล้าน เกินกว่า ห้าร้อย คนขึ้นไปก็สามารถปล่อยให้ได้ ห้าสิบ ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสริมสภาพคล่อง หรือในเรื่องของการส่งออก เพื่อจะสู้กับตลาดในอนาคตให้ได้
เพื่อช่วยสถานประกอบการเข้าถึงแหล่งทุนด้วยอัตราดอกเบี้ยต่ำ โดยมีเป้าหมายเพื่อรักษาการจ้างงานในระบบประกันสังคม กระตุ้นการหมุนเวียนเศรษฐกิจฐานราก และช่วยพยุงธุรกิจทุกระดับทั่วประเทศ
ถ้ามีหลักทรัพย์ค้ำประกัน สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สาม ปี ส่วนหากไม่มีหลักทรัพย์ ดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับวงเงิน สามหมื่น ล้านนะครับ คุณต้องรักษาการจ้างได้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประกันสังคมเราก็มีการลงนามใน เอ็ม โอ ยู ในเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเป็นที่เรียบร้อย
สำหรับโครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงาน จะทำให้เกิดการรักษาระดับการจ้างงานไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มอัตราการจ้างงานใหม่ ส่งผลให้เศรษฐกิจฐานรากหมุนเวียนและมั่นคงยิ่งขึ้น
อีกโครงการหนึ่งอยู่ในระหว่างการหารือกับบอร์ดประกันสังคม เป็นการที่จะปล่อยเงินให้กับผู้ประกอบการอาชีพอิสระ
โครงการเงินกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพอิสระสำหรับผู้ประกันตน นอกจากการช่วยเหลือนายจ้างแล้ว นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ ยังได้ส่งเสริมการพัฒนาอาชีพอิสระแก่ผู้ประกันตน หรือกลุ่มลูกจ้างเพื่อประกอบอาชีพเสริม
คุณต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามเก้า หรือ สี่สิบ จะมีการนำเข้าบอร์ดประกันสังคมในเดือนมิถุนายนนี้ วงเงินก้อนแรกประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท ในปัจจุบันนี้เรามีผู้ประกันตนในสามมาตราคือ สามสาม สามเก้า ประมาณ สิบสี่ ล้านคน ในมาตรา สี่สิบ ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน เป็นภาพรวมก็คือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคน ประกันสังคมขณะนี้กำลังเจรจากับทางธนาคาร และรอเงื่อนไขของบอร์ดประกันสังคมว่าจะมีเงื่อนไขอะไรออกมาให้กับผู้ประกันตนสำหรับกู้ไปเพื่อประกอบอาชีพอิสระ หรืออาชีพเสริม เพื่อเป็นการสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับครัวเรือนของผู้ประกันตน
โครงการเงินกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพอิสระ เป็นการสร้างศักยภาพในการพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้อย่างยั่งยืน
ถ้าเงิน สองหมื่นสี่พัน ล้านหมดไปก็ยังมีเพดานเหลือที่จะนำเสนอบอร์ดให้ขยายเพดานในการที่จะนำเงินมาปล่อยกู้ ปัจจุบันนี้เพดานเราอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะขยายได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ารวมกันเบ็ดเสร็จก็จะประมาณ หกหมื่นสามพัน ล้านสำหรับในปีนี้ วงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน เราก็จะพยายามขอจากกองทุนเข้ามาเติมให้ได้ครบแสนล้าน เพื่อมาเสริมศักยภาพให้กับผู้ประกันตนทั้งสามมาตรา เราช่วยทั้งนายจ้างและลูกจ้าง นี่ก็คือสองโครงการที่กระทรวงแรงงานโดยประกันสังคม พยายามที่จะหยิบเงินออกมาเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกันตนสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระมีรายได้เข้าสู่ครัวเรือนที่มากขึ้น
มาตรการช่วยเหลือของนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ ถือเป็นการบูรณาการเชิงนโยบายที่ตอบโจทย์ทั้งฝั่งนายจ้างและลูกจ้างอย่างรอบด้าน ผ่านการสนับสนุนด้านเงินทุนการส่งเสริมการจ้างงาน และการสร้างอาชีพที่ยั่งยืนในระยะยาวต่อไป